ดื้อมากก็ต้องโดนล่ามโซ่ เป็นยังไงล่ะ โดนล่ามโซ่เสีย ผูกเชือกไว้เลยค่ะ เพราะว่าดื้อแฮง ไม่ยอมกลับบ้าน ตอนนี้ก็หลับปุ๋ยแล้ว หลับสนิทเลย ที่ต้องโดนล่ามไว้แบบนี้ก็เพราะว่าเริ่มเป็นหนุ่มแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ไม่อยากจะกลับบ้าน ต้องไปตามหาต้องหลายบ้านเผื่อจะเจอ วันนี้พอจับมาได้ ก็เอามาล่ามไว้ค่ะ ไม่ให้ไปไหน แล้วก็เตรียมอาหารข้าวปลาไว้ให้เรียบร้อย ตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเอาออกไปปล่อยไปขี้ไปเยี่ยวเนาะ แต่วันนี้โดนลงโทษ ล่ามโซ่ไว้เลยค่ะทุกคน หนูแหม่มย้านมันหาย บ่หยังดอก สงสารตัวเองที่แบบว่าต้องเสียใจที่แมวไม่กลับบ้าน และตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ มาจับแล้วก็เอาเชือกมัดไว้ บ่ให้ออกไป ให้อยู่แต่ในบ้านค่ะ ลองดูว่าสัก 2-3 วันถ้าหากว่าเพิ่นยังแบบว่าบ่ไปไหนเนาะ ก็จะปล่อยให้เป็นปกติเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังไม่ชินหรอกค่ะ ยังบ่ชินที่ถูกกักขังบริเวณจั่งซี้นะ ก็เลยแบบ อยู่แบบค่อนข้างจะหงุดหงิดหน่อย แต่ตอนนี้เพิ่นนอนหลับแล้วค่ะ เพราะมันดึกแล้วเนาะ มันดึกแล้วเพิ่นก็นอนหลับแล้ว หนูแหม่มก็เลยมัดเพิ่นไว้ นี่แหละ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้แล้วก็บ่อยากให้ไปทางใดเนาะ ก็อยากให้อยู่นำเราตลอดไปโดนๆ จนกว่าจะสิ้นอายุขัย แต่พอเพิ่นเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว เพิ่นก็ติดสาวอะ พอติดสาวแล้วก็บ่กลับบ้านค่ะทุกคน มื้อวานหนูแหม่มแนมหา แนมทางหาจนว่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเนาะ ประมาณ 6 โมง หนูแหม่มกลับมาจากขายของ 6 โมงเนาะ ช่วงหัวค่ำ หนูแหม่มกลับมาจากขายของช่วง 6 โมง ช่วงหัวค่ำเนาะ แนมหานมสดก็เห็นแต่นมสด ก็เลยถามว่างาดำไปไหน งาดำทำไมไม่อยู่บ้าน ก็แนมแล้วแนมอีก บ่เคยเห็นว่าจะบ่อยู่บ้าน แต่ปกติแล้วจะอยู่ แต่พักหลังๆ มานี่ เริ่มที่จะบ่อยู่บ้านแล้วค่ะ เริ่มจะออกไปเที่ยวไป แล้วก็ข้ามมื้อข้ามคืนบ่มาบ้านจั่งซี้นะ เพราะว่ามันผิดสังเกต เพราะว่าตอนเช้าน่ะเนาะ เพิ่นจะแบบตื่นมาประมาณตี 4 ตี 5 เพิ่นจะเข้าไปปลุกอยู่ในที่นอนจั่งซี้นะ เข้าไปแบบ ไปดูด ไปเลีย เสื้อลูกชายน่ะค่ะ ให้ตื่นจั่งซี้ ไปปลุกให้ตื่น แต่ว่ามื้อวานเนี่ย มิดซีรีเลย บ่มีอาการว่าจะมาปลุกมาหยัง บ่มีอาการว่าจะมาฮ้องงอแง ฮ้องหาหิวข้าวหิวน้ำ ก็เลยแบบผิดสังเกตละ ย้านจะไปเตลิดเนาะ ย้านว่างาดำจะไปเตลิด ก็เลยแบบลองสังเกตดู มื้อนี้ก็มาค่ะ มื้อนี้ก็มา มาแล้วก็มากินข้าวเสร็จก็ไป บัดทีนี้ พอไปขายของกลับมาประมาณ 6 โมงกว่าเกือบทุ่ม หาบ่เจออีกค่ะทุกคน ต้องไปตามหาตามบ้านคนบัดนี้ บัดทีนี้พอไปตามหาตามบ้านคน ไปอยู่ในราวกำแพงบ้านป้านู่นฟากพู้นน่ะค่ะ แบบเหมือนกับว่ามีแมวสาวอยู่ฝั่งนู้น แล้วเพิ่นก็ไปจอบจอบมองมองเขาจั่งซี้น่ะค่ะ ก็เลยแบบ อุ้ย บ่ไหวแล้วแบบเนี้ย เราต้องเอามาไว้ในบ้าน แต่ว่ามันบ่มีกรงที่จะขัง ก็เลยต้องมัดโซ่ไว้แบบนี้ก่อน <laughs> มัดโซ่ เนี่ยค่ะ มัดโซ่ไว้แบบเนี้ย มัดโซ่ไว้แบบนี้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเลยก็หายไปอีก บ่เทินตามค่ะทุกคน ตอนนี้ก็หลับเรียบร้อยเนี่ย บิดคาน บิดคาน ได้ยินเสียงเราเว้าก็จะบิดคาน เอาคลิปนี้ก็เอามาฝากทุกคน เจอแล้วนะงาดำที่หายไป เจอแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่ม เริ่มที่ไม่อยากจะอยู่บ้าน อยากจะออกไปเที่ยวหาสาว ก็เลยต้องทำโทษกันหน่อย เนี่ยค่ะ อยากจะเอาไปทำหมันอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าจะเอาไปทำหมันอยู่ไหน ก็เลยเอาเฮ็ดแบบนี้ไปก่อน แบบฉุกเฉินไปก่อน คลิปนี้ก็เอามาฝากทุกคนนะคะ แมวดื้อก็ต้องเจอแบบนี้แหละ มัดไว้เลย <laughs> นี่มัดไว้ <laughs> บ่ให้ไป เราก็ต้องคอยดูแลระหว่างยามเช้าๆ แล้วก็เอาข้าวเอาปลาให้กินจั่งซี้นะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ เจ้าเหมียวเจอแล้วค่ะ เจ้างาดำเจอแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ ทุกคนนะคะ เลิฟๆ ค่ะ